มันใช้ไม้อะไรก็ได้ใช่เปล่าไอ้ที่ทำที่เผาเหล็กเผาไอ้นี่ตรงเนี้ย เออ มันใช้3อันหรือเปล่า4อันนี้ ที่เผาเหล็กเร็วมันจะใช้ไม้อะไรหรือเปล่าหรือมัน พูดได้งง ไอ้ที่มันใช้เผาเหล็กทำให้เร็วขึ้นอ่ะมันควรมันใช้ไม้อะไรอ่ะเพราะผมเห็น ในที่ครับมันใช้ไม้นู่น ไอ้ไม้ต้นใหญ่ๆอ่ะ แต่ที่บ้านผมไม่มีดีแถวบ้าน
เปรี้ยวดิ
มันต้องเดินเอาอ่ะ แล้วมันไกลมากเลยนะ ใช่เปล่า อ๋อได้นี่หว่า
เล่นคุณเล่นนี้ไหม
อะไร
มานี่ผมมีเกมไม่เล่น
เกมอะไร
คุณมานี่
หมาเอาไปดิ
คุณไม่ให้มาผม นี่คุณมายืนตรงนี้ คุณมายืนตรงนี้
แป๊บขอคำของหน่อย
เตเดมเตเดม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 
เอา
เตเดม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 เตเดมเตเดมเดมเดม
คุณมีปลาเอ้ย ในกล่องเรามีปลาเยอะใช่ไหม ก็เอาปลาในนี่มาเผาเลยทีได้อาหารฟรีด้วย แถมได้ ปลาเยอะด้วยนะนะ นี่แหละความคิดฉลาดจริงๆ โอเค
คุณอยู่อะไรของคุณบ้า
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนะ
เธอไม่ต้อง
เดี๋ยวนะ
บ้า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 
เดี๋ยวนะ มันเอามันเผาอันนี้ไม่ได้เหรอเพิ่งรู้ เฮ้ย เอาจริงดิ เอ้ย what the hell มาได้ไงเนี่ย ผมก็นึกว่าไอ้มันเผาไอ้นี่ได้ดีคุณเผาได้แต่เหล็กก็ดีโอ้ย
คุณมานี่คุณมานี่ผมมีเกมไม่เล่นผมมีเกมไม่เล่นคุณนี่มา
โคตรเศร้าเลย เฮ้ยขอดูบ้านหน่อยเป็นไงมั้ง
ผมจิตเลย
โอ้โหยังไม่เสร็จเลยแต่มันผ่านมาแค่วันเดียวก็ถึงในขนาดนี้แล้วเหรอ บ้านผมมันหัวสูงเลยวะ
ไม่บ้านแฟชั่นตึก
เนี่ยความรู้สึกเหมือนบ้านหัวมันสูงมาก
ทำไมค้าก็ต้องเหลี่ยมปะ
ไม่ครับไม่เรียนหรอกแต่บ้านหัวสูงไปหน่อยนะ
เหมือนหัวคุณ
โอ้ย
มาคุณยืนตรงนี้
คิดว่าผมหัวสมองโตเหรอขอบคุณมากเลยนะ
คุณมายืนตรงนี้คุณมายืนตรงนี้ คุณมายืนตรงนี้เอาไปได้หรอวันก็ตอบวัวที
อะไรล่ะวันนี้ ไม่นะ
เฮ้ยตรงนั้นดีกว่าเนี่ยมา
เอา
ตรงนี้ดีกว่า
ยังไง
นี่นะตรงนี่ดูเด้ดูเด้ดูเด้กูมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้นี่เนี่ยตรงกลางเลยนะ
อือฮึ
แล้วผมก็จะมีเกมคุณเล่น
เล่นว่าเฮ้ยมัน
ผมจะนับ1 ถึง 3พอถึง3แล้วคุณต้องหยุดเหมือนเกมโกโกวา โอเคไหม
ทำเพื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยให้คุณดูจะได้เปลี่ยนบรรยากาศมั่ง
อ๋อได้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 ครับพี่
แหมต้องว่ายน้ำนะห้ามเดินอ้อมนะ
ว่ายน้ำเหรอ
เออมันจะได้ช้า
คิดว่าการว่ายน้ำผมเลยผมจะขยับยังไงอะดิ
ได้ ดีนะ
อ๋อเครื่องก็ได้
หนึ่งสองสามจุด หายไปไหนแล้ววะ
เออ
หนึ
วัด่มีการสงสัยว่าหายไปด้วย
งสองสาม เอ้ยเดินเด้อเอ้ย
หยุดไร
จำสักจิต นะ
เฮ้ยโกโกวาวัดคุณเดินได้เหรอ อ้ายมันเข้าข้างหลังว่ะ
เอ้ย ไม่แกล้งคุณเอ้ยคุณลองไปเริ่มใหม่แล้วไปหนีแพ้รู้
โอ้โห
ว่าคุณนี้นับมั่ง นี้นับมั่งไป นี่จะจับต่ออะไรว่าเต็มหน้าเลย
อืม อะไรไม่ลงมวยเนาะ อืมไม่มีฉลามแล้วเหรอ
คุณไปไหนอ่ะ
หาเมกาโดดอนนะ
ว่าไงบอกว่าจะเล่นเก๋
ก็เอาได้ดี แล้วคุณมีอะไรตอบแทนผมบ้างอ่ะ
อ๋อมี
มีให้รางวัลอะไรบ้างอ่ะเลมอนสัก10 อันป่ะ
เหล็ก5ก้อน
ห้าก้อนเหรอเหล็กกับไงอะ
เหล็กกับที่ขุด1อัน
เหล็กกับเหล็กเลยกับเหล็กกับเหล็กอะนะ
เหล็กกับที่ขุด1อัน
อุ้ยเอาไปเถอะ <laughs> คุณเอาไปทำงานไป
ที่ขุดเหล็กเลยนะ
เอาไปทำงานไงแล้วก็ได้เหล็กเพิ่มบ้างมีคุณทำงาน
ไปเอา เอา เดี๋ยวไม่รับเลย
เอา จะเหลี่ยมซะหน่อย
เห็นนะเห็นนะเห็นนะ ลงคลอง
เอาก็ได้ก็ได้พี่พี่ให้ผมเล่นอะไรเนี่ย
หนึ่งสองสาม ไม่ เห็น หนึ่งสองสาม เฮ้ย
<laughs> เข้ามาแล้วเนี่ยผ่านแล้ว
หนึ่ง here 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 here
โอ้โห
here
ไม่คุณไม่เข้าเลยว่ะเพลงอ่ะ
พอ ไป รางวัลของคุณตดไปแล้ว